ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ณ อาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประสบนิกรเข้าร่วมพิธี โดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำข้าราชการและประสบนิกรทุกหมู่เหล่า วางพวงมาลาจุดธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นได้นำผู้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายราชสดุดี เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 11 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี เป็นพระราชโอรสพระองค์แรกในสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีสมเด็จพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และสมเด็จพระอนุชาหนึ่งพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยพระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2478 ซึ่งตลอดพระชนชีพพระองค์ท่านได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ ทั้งงานพระราชพิธี งานรัฐพิธี งานด้านการศาสนาและการศึกษา โดยเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสด็จเยี่ยมโรงพยาบาล หน่วยทหาร สถานที่สำคัญต่างๆ และทรงริเริ่มประเพณีการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในชนบท โดยเริ่มในจังหวัดและอำเภอปริมณฑลโดยรอบกรุงเทพ พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งในด้านการศึกษา พระองค์เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรกิจการของหอสมุดแห่งชาติ รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสถานศึกษาหลายแห่ง เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงเรียนเทพศิรินทร์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทรงศึกษาขณะทรงพระเยาว์ และยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรเป็นครั้งแรกของรัชสมัย ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเสด็จอีกครั้งที่หอประชุมราชแพทยาลัย ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2489 โดยในการพระราชทานปริญญาบัตรครั้งนี้ ทรงมีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน จึงเป็นที่มาของการที่โรงเรียนแพทย์แห่งที่2ได้ถือกำเนิดขึ้นที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งในปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นในวันที่ 5 มิถุนายน 2489 พระองค์ทรงหว่านข้าว ณ แปลงสาธิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งถือเป็นพระราชกรณียกิจสุดท้ายก่อนเสด็จสวรรคต ในวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ ชมรมนักศึกษาเก่ามช.จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ ร่วมต้อนรับพร้อมทั้งแสดงความยินดีและส่งนักศึกษาใหม่ ในกิจกรรมประเพณีรับน้องรถไฟ 68 บนเส้นทางจากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพ สู่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ด้วยรถไฟขบวนพิเศษท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่น สนุกสนานและเปี่ยมไปด้วยพลังของการเริ่มต้นชีวิตนักศึกษาใหม่ โดยกิจกรรมรับน้องรถไฟเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับน้องใหม่ที่สร้างความผูกพันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง พร้อมเปิดโอกาสให้นักศึกษาใหม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของมหาวิทยาลัย ผ่านประสบการณ์ร่วมบนขบวนรถไฟ และเมื่อเดินทางผ่านไปยังสถานีจังหวัดต่างๆ นักศึกษาเก่ามช.รุ่นพี่ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนำโดยพี่ๆชมรมนักศึกษาเก่าของแต่ละจังหวัด ก็จะมาร่วมให้กำลังใจนำอาหารน้ำดื่มมามอบให้แก่น้องใหม่ เป็นบรรยากาศแห่งความทรงจำของประเพณีรับน้องรถไฟ ที่ชาวลูกช้างมช.มีให้กันอย่างเสมอมา ในบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวลูกช้าง พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่อำเภอท่าตะโก โดยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารอบต.ทำนบ อบต.ท่าตะโก และผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับ และร่วมตรวจสอบจุดเสี่ยงน้ำท่วม พร้อมหารือแนวทางวางระบบระบายน้ำเพื่อเตรียมรับมือฝนตกหนักในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับพื้นที่อำเภอท่าตะโก ถือเป็นหนึ่งจุดเสี่ยงเกิดน้ำเอ่อล้นซ้ำซากในช่วงฤดูฝน โดยเฉพาะในเขตลุ่มต่ำที่มักประสบปัญหาน้ำระบายไม่ทัน ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือน และเส้นทางสัญจรของประชาชน นายกอบจ.นครสวรรค์จึงได้เน้นย้ำแนวทางแก้ไขเชิงรุก โดยสนับสนุนการนำเครื่องจักรเข้าปฏิบัติงาน เร่งขุดลอกคูคลองสายหลัก สายรอง เช่นคลองเตาขนมจีนและคลองมะขามป้อม รวมถึงการกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และลดความเสี่ยงจากการเกิดอุทกภัยในช่วงฤดูฝน และพร้อมกันนี้ยังได้มอบหมายให้กองช่างอบจ.นครสวรรค์ลงพื้นที่สำรวจเพิ่มเติม เพื่อเตรียมสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และเครื่องจักรที่จำเป็น ร่วมกับอบต.ในพื้นที่อย่างเร่งด่วน เพื่อให้ทุกพื้นที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
บริษัท SP The Rich Innovation จำกัดจัดงาน OPP เปิดโอกาสทางธุรกิจภายใต้ชื่องาน The List นวัตกรรมเปลี่ยนชีวิต ณ ห้องประชุมโรงแรมนกยูงทอง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายสรวิทย์ เดชะวรนันชัย ประธานบริษัทเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ซึ่งได้รับความสนใจจากกลุ่มเกษตรกร ระดับผู้นำจากหลายพื้นที่ อาทิ บางบุญนาค ท่าตะโก ชุมแสง หนองไผ่ วิเชียรบุรี น้ำร้อน และศรีเทพ รวมผู้เข้าร่วมงานกว่า 100 คน กิจกรรมในครั้งนี้มุ่งเน้นการนำเสนอนวัตกรรมด้านการเกษตร ที่สามารถยกระดับคุณภาพ ผลผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพการทำเกษตรกรรม โดยภายในงานมีการเปิดวิดีโอสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์จริง พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากเกษตรกรผู้นำที่ได้นำผลิตภัณฑ์ไปใช้ในพื้นที่ของตนเอง และประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานก็คือการเปิดรับสมัครสมาชิกฟรี พร้อมมอบชุดทดลองสำหรับพื้นที่ 10 ไร่ให้แก่ผู้เข้าร่วมงานทุกคน นอกจากนี้บริษัทยังได้เปิดตัวโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ร่วมงาน เช่น ชุดผลิตภัณฑ์เกษตรในราคาพิเศษชุดละ 2,900 บาท ใช้ได้มากถึง 200 ไร่ พร้อมผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพ V-Cash Peso กาแฟบำรุงสายตา และกลุ่มผลิตภัณฑ์ความงาม ซึ่งได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ร่วมงาน การจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของ SP The Risk Innovation ในการขยายโอกาสทางธุรกิจสู่ภาคเกษตรกรรมไทย ด้วยนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของบริษัท ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยให้เติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยี และการพัฒนาทางการเกษตรในอนาคต ที่สมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร นายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นประธานเปิดงานพบเกษตรกรชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร ตามแนวทางสอนเดินหน้ายกระดับภาคการเกษตรอุตสาหกรรมสีเขียว พร้อมจัดโครงการประชาสัมพันธ์ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการขานรับนโยบายรัฐบาลเร่งแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก้าวทันนโยบายการค้าโลก โดยมีนายอุทัยสอนเทศอุตสาหกรรมจังหวัดกำแพงเพชร นายมนตรีเลาหศักดิ์ประสิทธิ์ นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 พร้อมเกษตรกรกว่า 500 คนเข้าร่วมกิจกรรม นายใบน้อยสุวรรณชาตรีเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เปิดเผยว่าอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน และพัฒนาเศรษฐกิจทั้งในประเทศและระดับโลก สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนจึงได้จัดโครงการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ให้เติบโตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับนโยบายปฏิรูปอุตสาหกรรม ซึ่งมุ่งสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดฝุ่น PM 2.5 ที่มาของฝุ่น PM 2.5 โดยอ้างอิงสถิติและผลการวิจัยจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยลดความเข้าใจผิดในสังคม และสนับสนุนการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศอย่างตรงจุดอีกด้วย
ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุด ติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลาย ๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆ ของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริง ๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิดมาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม